แสบมาก สงแสบแกงพี่โอม แกงพี่โอมแบบพี่โอม แกงแฟนพี่โอม ไก่ชน เขามาดูด้วย สองแสบก็ถือโอกาสจ้า ร่วมกันแกงพี่โอมไปไม่เป็นเลยอะทุกคน เอ็นดูพี่โอมมาก เอ็นดูพี่โอมมาก สงสารพี่โอมเลยอะ สองคนเนี้ยรวมตัวกันเนี่ยแบบ แสบ ปายก็แสบมาก ปายเนี้ยแบบ มันแปลกนะสองคนเนี้ย คนหนึ่งทำ คนหนึ่งตามทันที ไม่มีใครห้ามใครอ่ะ คือแบบหืมพี่โอมแบบ อยากลางานเลยอะพี่โอมบอกไม่อยากทำงานเลยวันนี้ แสบมากทุกคน คือแบบ ไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดอะ แต่น่ารัก แกงพี่น่ารักดี แต่สงสารพี่โอม เจอสองแสบเนี่ยเข้าไปสงสารพี่โอมเลย พี่ก็แบบเขิน แกเป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้วไงพี่โอมไอพี่ก็เขินอายไอ้น้องก็เอาใหญ่เลย ไม่มีใครยอมใครจ้า แสบที่สุด อืม ทำพี่ แสบมาก นั่นแหละทุกคน
นี่ตัวขันว่าเสร็จผมมันจะจับผมนี่สี่ตัวมันเข่าตา พร้อมไหมทุกคน พ พร้อมหรือยัง พะ เออได้ป่ะจับมือดิ ชอบชอบมึงจนตรงนี้แหละ อ้าวพระ ภาพของเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมคิดละ ภาพของเธอยังวนเวียนติดอยู่ในวังวนเลิกกันบ่ทันได้โดนก็ยังบ่ลืมคนใจร้ายทุกทุกความทรงจำมันยังติดในหัวใจสิลบเธอได้จังไหนในเมื่อหัวใจชายคนนี้
ภาพของเธอยังวนเวียนติดอยู่ในวังวนเลิกกันว่าฉันได้ดนก็ยังบ่ลืมคนใจร้ายทุกทุกความทรงจำมันยังติดในหัวใจสิลบเธอได้จากไหนในเมื่อหัวใจชายคนนี้ โอ้ สิลบเธอได้จังใดในเมื่อหัวใจ ชายคนนี้ ภาพของเธอยังวนเวียน
โอ้ ย
ไม่ ตั้งแต่มีความรักมาไม่ตบกองไปด้วยกันเลย มีแต่ ทุกคนเลย โอ๊ย
เอาไปเอาไปเอายก
โอ้ย ดังยังไงเป็นสัน
นอกจากวันนี้จะยินดีต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณที่มางานพวกเราแล้วทั้งหน้าเวทีและใน stream live
ครับผม
มีพิเศษใครมานะวันนี้นะ
วันนี้พิเศษสุดพิเศษเลยครับผม
อ่า
ไม่น่าเชื่อเลยว่าวันนี้เขาจะมาด้วยที่นี้
ครับจริงๆเราเห็นตั้งแต่ตอนสาวเนาะ
ใช่ครับผม
แต่เราไม่อยากแซวกลัวรู้ทัน เลยมาแซวตอนนี้ดีกว่า
อ่ะ
ใครมาครับไปไปโอริโอไทยแลนด์จุกูเจิดลูกพระเจ้าครับ
แต่ตามจริงผมต้องเกริ่นก่อนก่อนเลยว่า
ครับ
สิงห์มิวสิกแบนด์ช่วงนี้เขาเป็นวงที่ค่อนข้าง in love ครับ
ใช่แล้วครับ คุณพูดถูกครับคุณไปไปโอริโอไทยแลนด์จุกูเจิดลูกพระเจ้าบ้านศรีสะเกษคุณพูดถูกครับ
และที่สำคัญเลยครับ ครับผมและที่สำคัญเลยครับคุณนุ๊กธนดลในวันนี้
คุณพูดถูกใจผมมากคุณเจิดลูกพระเจ้าคุณไปไปโอริโอคุณเอาจะรับมันไว้สั่น เอาเลยครับ
และที่สำคัญเลยครับ
ครับผม
วันนี้ไม่ได้มาแค่
ขอโชคช่วย
อะไร แค่มือกีตาร์วงสิงห์มิวสิกแบนด์คนเดียวครับ
ครับ เดี๋ยวหายไปไหนมายืนดีๆมายืนดีๆที่ไหน
เอ้า
มายืนดีๆ
มาแม่ไม่ตั้งหนาอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงใครเลย ใช่ไหม
คือพูดคือถ้าถ้ามองไปจริงๆแค่มองจากสีกางเกงก็คือความรักแล้วฮะ
เอาทำไมครับ
อ้าว
เอ้ย
อ่ะ
ทั้งนั้นที่เขาเสื้อสีชมพู
วายรักใครหรือเปล่าคะเนี่ย
อ่า
คนละคนค่ะอ่ะคือใครครับคุณไปไปโอริโอไทยแลนด์จุกูบ้านศรีสะเกษเกิดลูกพระเจ้า สามสามหนึ่งศูนย์ห้า
สามสามหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ
อ่ะรหัสไปรษณีย์สามสามหนึ่งหนึ่งศูนย์เจิดลูกพระเจ้าไปไปโอริโอไทยแลนด์จุกู บ้านศรีสะเกษเอาบอกถองหัวแล้วกูนะ
ขอเสียงต้อนรับให้กับ
คุณคุณคุณจอมแจม
ไม่ไม่ไม่ทีแรกก็จะพูดชื่อคุณน้ำคุณน้ำมาจากไหน
มึงอย่าเรียกมั่วซั่วนะบ้านเขาแตกนะ น้ำอาจจะไปติดกับพระมงคลหรือเปล่า
จอมแจม
นี่ คือ อะไรนะ อะไรนะ ใจเย็นนะ รักมากไหมเอาถามเลย ไอ้ หวัดดีค่ะลูก ลูกพูดอะไรละสู ค่ะรักนั่นแหละรักนั่นแหละ เขาคุยเรื่องความรักกันอยู่ลูกเอ้ย รักมากไหม เดี๋ยวเจอขึ้นมาบนเวทีสักสักสักนิดแป๊บหนึ่งได้ไหม แป๊บหนึ่งได้ไหม
มันมันจะได้ตัดเพลงนะลูก
อ่าอ่า ผมได้ข่าวว่า
ยืนดีๆยืนดีๆ
พี่ พี่โอมไก่ชนนี่เขามีผลงานเพลงที่อยากมอบให้กับพี่จอมแจมด้วย
อ่ะ ใช่
เป็นผลงานเพลงซิงเกิลของเขาเอง
เขาไม่
ใช่ไหม ที่มาร้อง มือนี่มีดอกไม้
ใช่เขาตั้งใจจะมอบให้เลย
ใช่
เอาเอาเรียกแกขึ้นมาเรียกแกขึ้นมาสักแป๊บแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่ไม่ได้อะไรมากมายหรอกแป๊บเดียว ใครเป็นเมียอัน <laughs> ผู้ใดเป็นอันผู้สาวนักดนตรีขันมาในเจอเบิร์ดอ่ะ
มาเอาไม้ไปห้องแม่
เอาเดี๋ยวผมเป็นสื่อลับผมร้องเอง มองมอง มือดีมีดอกไม้อายเก็บเอามาฝากข้ามาแต่ฝากกูตรงตรงอีหมายเอามาออกตอนสาวผู้งามคำจากคนตัวดำที่หัวสีทักแต่บ่มีอ่อนซ่อนหลายยามเจ้ายายยาอ่อนซ่อนรักเจ้ายามยิ้มแต่ละทีบาใจข้าโอ้ยจนสบายสบอมกึดนำอ่อมอ่อ คิดฮอดคนดีมันคิดฮอดอยู่บ่เศร้า ก็เลยตื่นแต่เศร้าเข้าป่าป่าดงฝืนไปตามใจประสงค์จะโตกำตกสู่ใจประสงค์ตามไปหมายมันก็แขนหากว่าเป็นสายแนนแต่พ่อดอกหักดังใจโมอย่าดื้อฟ้า จะแค่ไม่หวังได้บ่เห็นว่าเป็นคราบเพราะอีพอดเท่าบ่ได้สินกกับเอากันเจ้าน้ำสอดหัวใจดอกไม้นี้ทำไมได้บ่มือนี้มีดอกไม้อายเก็บเอามาฝากข่าวมาแต่ฝากผู้ทงลงบักอีหมายเอามาอ่อนตอนสาวผู้งามคำอยากให้เจ้าจ้า ว่าตั้งใจ สิพ่อมี หวังแน่บ่ ลูกครับ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้จับมือกันจับมือกันนี่ เอามานี่พี่กีตาร์อ่ะจับมือน้องเขาหน่อย นี่ มองหน้ามองหน้ากัน อ่อนซ่อนหลายยามเจ้าใหญ่ยาอ่อนซ่อนรักเจ้ายามยิ้มแต่ละทีบาดใจข้าต้อยจนสมาสะบอมคิดนำอมอม คิดฮอดคนดีมันคิดฮอดอยู่บ่เศร้า